สวัสดีครับอยู่กับผมครับแอดโหน่งนะครับ วันนี้ก็พูดประเด็นเรื่องเกี่ยวกับที่ หลายคนนะครับก็บอกว่าลุงพลเนี่ยโดนกลั่นแกล้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่าย เอฟ ซี ลุงพลเองก็ตามนะครับ หรือว่าฝ่ายที่อยู่ตรงข้าม กับลุงพลนะครับ เขาก็โวยวายนะครับบอกว่าลุงพลเนี่ย ไม่ได้โดนแกล้งนะแต่เป็นการ แต่เป็นการหาความยุติธรรมความถูกต้องนะครับ ฝ่าย เอฟ ซี ลุงพลก็บอกว่าลุงพลโดนกลั่นแกล้งโดนจับผิด สารพัดสารเพนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ใช่ทั้งสองอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะโดนกลั่นแกล้งหรือ ไม่โดนกลั่นแกล้ง สิ่งที่เกิดขึ้นกับลุงพลนี้ทุกวันนะครับก็คือการ หาผลประโยชน์นะครับหาผลประโยชน์จากการขายข่าวลุงพล นะ เนื่องจากว่าลุงพลเนี่ยตอนนี้ก็มีคนรักเยอะนะครับ แล้วก็มีคนไม่ชอบลุงพลอีกก็ไม่น้อยเหมือนกัน เรียกได้ว่ามี เอฟ ซี ทั้งฝ่าย ฝ่าย เอฟ ซี แล้วก็ฝ่าย ตรงตรงกันข้ามกับ เอฟ ซี นะครับลุงพลมีเยอะทั้งสองฝั่ง นะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะขายข่าวดี ของลุงพลนะครับก็ขายได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดขายข่าวร้ายนะครับหรือว่าข่าวที่จับผิดลุงพลเนี่ย ก็มีคนรอเสพเยอะนะครับมีคนรอกดไลค์กดแชร์เยอะนะ บางคนก็ว่าลุงพลในทางเสียหายหาย ว่าในทางไม่ดีเลยล่ะนะซึ่งก็ทำให้ถูกใจ เอฟ ซี อีกฝั่งหนึ่งซึ่งเขาเสพข่าวเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าลุงพลโดนกลั่นแกล้งนะครับนะ มันก็ ผมคิดว่าเป็นลักษณะของการ หาประโยชน์จากข่าวลุงพลมากกว่านะครับ เราจะเห็นว่ามีทีวีช่องหลักนะครับมาปักหลักนะครับมาทำข่าวลุงพลนะ ซึ่ง ข่าวลุงพลตั้งแต่ตอนแรกๆเลยนะครับ ก็ เขาก็มาทำข่าวน้องชมพู่หายเนาะจากนั้นก็มาปักหลักนะครับก็คือมาอยู่นะครับมาอยู่ที่บ้านกกอกนะ จากนั้นก็สัมภาษณ์ลุงพลทุกวันนะ ก็ลองคิดดูนะครับว่าเขาจะสัมภาษณ์ลุงพลเฉยๆไหมนะ การสัมภาษณ์นั้นบางครั้งเขาก็ อาจจะมีการสร้างสตอรี่ขึ้นมาหรือไม่ก็ มีการสร้างเรื่องราวขึ้นมาณจุดนี้นะครับสื่อหลักก็จะคล้ายๆกับยูทูบเบอร์นะครับอาจจะบอกให้ลุงพลไปยืนตรงนั้นหน่อย ให้ลุงพลไปนอนเปลให้ลุงพล เดินไป หรือแม้แต่ให้ลุงพลร้องเพลงนะครับเราจะเห็นช่วงแรกๆนี่แหละนะครับก็คือสิ่งที่เป็นการหาผลประโยชน์นะครับหาผลประโยชน์นะ กับข่าวลุงพลนะ ทุกวันนี้ก็ยังมีการหาประโยชน์จากข่าวลุงพลอยู่นะครับ อ่าอย่าว่าแต่คนอื่นเลยนะผมก็เหมือนกันนี่แหละนี่พูดแบบแมนๆเลยนะ ผมก็หาประโยชน์จากข่าวลุงพลเหมือนกัน เพียงแต่ว่า ในเมื่อผมพูดถึงลุงพลนะครับผมก็ต้องพูดในแง่ดีนะครับ ทีนี้ บาง บางฝ่ายนะครับนะเขาก็ ถ้าเกิดว่าพูดถึงลุงพลในแง่ดีนี่ ก็อาจจะมีคนพูดเยอะนะเขาก็เลยต้องหาอะไรที่มันแตกต่างนะครับที่มันจะตอบสนอง เอฟ ซี อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เขาก็เลย ต้องทำคอนเทนต์อีกแบบหนึ่งนะครับคอนเทนต์อีกแบบหนึ่งซึ่งจะ ทำให้ เอฟ ซี อีกฝั่งหนึ่งเขาก็ มีการรับชมรับฟังนะครับแล้วก็มันมีการเสพนะครับ อย่างที่เขาบอกนะครับว่า เมื่อมันมีการเสพนะครับมันก็ต้องมีการขายนะ ในเมื่อมีคนที่ไม่ชอบลุงพลเยอะนะครับอาจจะเป็นคนที่ติดตามข่าวลุงพลทีหลังนะครับหรือว่าดูอะไรที่ ผิวเผินหรือว่าดูแบบไม่ละเอียดนะ หรือแม้แต่คนที่ ดูแบบละเอียดก็เหมือนกันนะ ก็อาจจะคิดอีกแบบนึงนะครับก็ไม่ ก็ไม่ว่ากันนะครับแล้วแต่วิจารณญาณนะครับท่านก็อาจจะคิดเทไป ในทางที่ว่าลุงพลไม่ดีนะครับ เมื่อมีคนคิดแบบนี้เยอะๆนะครับเขาก็ รอเสพคอนเทนต์แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นยูทูบเบอร์ ส่วนหนึ่งนะครับที่ทำข่าว ที่ไม่ดีเกี่ยวกับลุงพลนะครับ อาจจะเอาข่าวไม่ดีนะครับหรือไม่ก็มีการสร้างคอนเทนต์นะอาจจะไป ยุแยงนะครับเหน็บแนมนะ ก็อาจจะทำให้ มีคนดูเยอะมากขึ้นนะครับถ้าไม่เชื่อก็ไปดูยอดวิวครับยอดวิวถ้าเกิดว่าทำคอนเทนต์เกี่ยวกับลุงพลเนี่ย คนก็ดูเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าทำคอนเทนต์ในแง่ไม่ดีนะคนดูก็ เรียกได้ว่าไม่น้อยเหมือนกันนะ คืออย่าว่าแต่ข่าวลุงพลเลยนะครับอย่างที่ผมเคยพูดในคลิปก่อนๆนะ ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวลุงพลนี่โดนหมดนะครับโดนหมด แม้แต่หมา <laughs> แม้แต่หมาก็ไม่เว้นนะครับอย่างเช่น ล่า ก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปนะครับบอกว่า สักวันหนึ่งเนี่ยไม่นานเดี๋ยวเจ้านิกกี้เนี่ยมันก็จะโดนครับ ก็โดนจริงๆเกี่ยวกับดราม่าเรื่อง คนมาส่งของส่งของให้เจ้านิกกี้นะครับ นะ ก็ต้องเรียกว่าคุณนิกกี้นะครับ ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะโดนดราม่านะครับว่า <laughs> ต่อมานะครับก็ เอ่อก็ล่าสุดนะครับก็มีประเด็นเกี่ยวกับเจ้านิกกี้นี่คาบกล่องโฟมไปนะครับ ก็ยังโดนด่าอีกนะครับ สรุปก็คือทั้งหมดนี้ผมคิดว่ามันเป็นการหาผลประโยชน์จากข่าวลุงพลนะครับ คือ เอ่อใครจะกล้าปฏิเสธครับว่า ตัวเองไม่ได้หาผลประโยชน์จากข่าวตัวนี้นะ ผมนี่ทำนะครับข่าวเกี่ยวกับลุงพลผมก็กล้าที่จะยอมรับนะครับว่าผมก็คนหนึ่งแหละที่หาผลประโยชน์นะ แต่ผมไม่หาในเธอในเชิงให้ร้ายนะครับ แล้วทีนี้นะครับ สื่อหลายๆช่องนะครับ ก็นำข่าวลุงพลไปออกบ่อยๆนะ หรือแม้แต่รายการทีวีนะครับก็สลับนะ แล้วก็ที่น่าตกใจนะครับ มันมีถึงกับเป็นคล้ายๆกับเป็นรายการที่ ดูเรื่องบ้านกกอกโดยเฉพาะเลยนะมีพิธีกรอยู่สองคนสามคนนะ แล้วก็ไปถ่าย บ้านลุงพลมานะครับถ่ายเหตุการณ์ต่างๆแล้วก็ มาพูดคุยกันมาตอบโต้กันจนเป็นเรื่องสนุกสนานนะครับเป็นเรื่องสนุกสนานนะ เดี๋ยวมีพิธีกรสองคนสามคนคนนี้ก็พูดเชียร์ลุงบ้างคนนี้ก็พูดแย่บ้างคนนี้ก็พูดเป็นกลางบ้างคุยไปคุยมาก็เป็นการเล่าข่าว เรียกได้ว่าเป็นรายการพิเศษเลยนะซึ่งน่าตกใจเหมือนกันนะ เรื่องของหมู่บ้านนี้นะครับนะ แต่ถ้าเกิด เอ่อจะให้ดีนี่เขาก็ต้องให้ข่าวที่ครอบคลุมนะแต่บางส่วนเขาก็ดีนะถือว่าเขาเอาข้อเท็จจริงขึ้นมาแล้วก็มาคุยแล้วก็ให้ข้อมูลหลายๆด้านนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่คนดูนะจะชอบฝั่งไหนนะมีอยู่รายการหนึ่งนะครับ เอาข่าวบ้านกกอกมาแล้วก็มาเล่าแทบจะทุกวันเลยนะครับ อ่าแล้วก็เขาก็ให้ข้อมูลหลายๆด้านนะ คือไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ฝั่งไหนนี่ก็สามารถดูรายการนี้ได้หมดนะเพราะว่าพิธีกรคนหนึ่งก็พูดเชียร์พิธีกรคนหนึ่งก็พูด อ่าอีกด้านหนึ่งนะครับอีกคนหนึ่งก็เป็นกลางนะ อ่าคุยกันสามคนนะครับ ครับนี่ก็คือเรื่องราวที่บ้านกกอกนะครับ สรุปก็คือมันไม่ใช่ความเกลียดชังนะครับ ถ้าเกิดบอกว่าคุณรักความยุติธรรมนะครับก็มันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับในสังคมไทยที่มันไม่ยุติธรรมนะครับทำไมเราไม่ไปดูนะครับบางคนก็มี ฆาตกรต่อเนื่องนะครับหรือว่ามีใครที่ทำเรื่องไม่ดีนะ แต่ทำไมยูทูบเบอร์ไม่ไปเจาะชีวิตคนเหล่านั้นนะ ทำไมต้องมาเจาะชีวิตลุงพลนะครับ ซึ่งยังไม่ได้รับซึ่งไม่มีการตัดสินนะครับว่าลุงพลผิดข้อหาอะไรนะครับ ล่าสุดก็มีแต่การแย่งไมค์นักข่าวใช่ไหมนะครับที่เป็นเรื่องเป็นราวนะ ครับ ส่วนเรื่องตัดต้นไม้นะครับก็เป็นต้นอาลางนะครับก็เป็นต้นอาลางก็ไม่ได้บอกว่าลุงพลไม่ได้ผิดนะก็รอดูว่า เขาจะตัดสินว่ายังไงนะครับก็ก็รอดู พูดถึงต้นไม้เนี่ย ก็คิดถึงคนสมัยก่อน ตอนที่ผมเป็นเด็กๆเนี่ย ผมเห็นลุง <coughs> ลุงคนหนึ่งนะ แกอยากจะตัดต้นไม้นะครับ <coughs> ผมก็สงสัยว่าทำไมแกไม่ตัดเลย แกก็ไม่ตัดนะ แต่แกใช้วิธีเอาน้ำมันเครื่องนี่ไปเทนะครับ มันก็นานมาแล้วล่ะนะครับ ผมก็ถามว่าทำไมไม่ตัด แกบอกว่า เอ่อ กลัวเป็น ต้นไม้หวงห้ามอะไรทำนองนี้นะนะครับ แกก็เอาน้ำมันเครื่องไปเทให้มันตายไปนะ มันก็นานแล้วนะ จำได้คลับคล้ายคลับคา เอ่อ เพราะว่าคน คนส่วนมากนะครับ ที่เป็นผู้ใหญ่นี่เขาจะกลัวเรื่องการตัดไม้นะครับ เขาจะไม่ไปตัดสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ ตอนนั้นผมก็คิดอยู่ในใจว่า เอ๊ะ ตัดต้นไม้เฉยๆนี่ มันจะมีเป็นเรื่องผิดร้ายแรงเลยเหรอนะครับ จนตอนนี้ตัวเองเป็นผู้ใหญ่ถึงมาดูข่าวลุงพลถึงรู้นะครับว่า การตัดต้นไม้นี่มัน มันก็มีโทษร้ายแรงเหมือนกันนะครับ ตามว่าไปตามกฎหมายพรบป่าไม้ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ตัดได้แล้วนะ เพียงแต่ว่าต้องตัดในพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์นะครับ ถ้าเกิดเป็นพื้นที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ก็เป็นไปตามกฎหมายเก่านั่นแหละนะครับ คลิปนี้นะครับ เกินโควต้า แปด นาทียาวนิดนึงนะครับ สรุปว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับลุงพลไม่ใช่การกลั่นแกล้ง ไม่ใช่การเกลียดชัง แต่เป็นการหาผลประโยชน์ นี่ก็คือสรุปคลิปนี้นะครับ ครับ คลิปนี้ก็พบกันแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ